งานโดเป็นยังไงบ้าง
โอ้วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ประทับใจมากๆจริงๆค่ะ เพราะว่าโดฟก็เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่คนไทยและทั่วโลกมา นานมากนานมากจริงๆ ก็ดีใจค่ะแล้วโดยเฉพาะวันนี้ในการที่มา reborn นะคะกับ
ค่ะ
branding ใหม่นะคะก็ดีใจดีใจค่ะดีใจที่เล็งเห็นคุณค่าของดิฉันค่ะ
อย่างพี่ทาเล่านิดหนึ่งเพลงดวงใจที่ featuring กับปรางยังไงบ้างคะพี่ทา
ค่ะ
เวอร์ชันนี้เป็นไงบ้าง
คือต้องบอกก่อนว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องยากมากนะคะเพราะว่าน้องปรางร้องไว้ดีมากอยู่แล้วแล้วก็เป็นเพลงที่คนรู้ เต็มที่ค่ะแล้วก็ พุ่งๆไปเลยค่ะ ร้องแบบพุ่งๆไปเลย
อ่า
เห็นว่าคอนเซ็ปต์ว่าคือต้องส่งเสริมเพื่อนหญิงพลังหญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆค่ะว่าต้องส่งเสริมทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกพลังนะคะไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ว่าแน่นอนนะคะด้วย branding ของโดฟก็เป็นแบรนด์ของผู้หญิงนะคะก็จริงๆสนับสนุนหมดแหละสนับสนุน
ค่ะ อยากให้พี่ทาฝากหน่อยค่ะ
ฝากประชา
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะโดฟนะคะแล้วก็ Reborn นะคะก็ขอบคุณนะคะอีกครั้งที่นึกถึงทาและให้โอกาสทานะคะได้มาร่วมงานงานนี้แล้วก็ดีใจมากๆจริงๆค่ะ
ค่ะ
พี่ค่ะขออนุญาตถามเรื่องที่โพสต์ถึงพระพันปีหลวงค่ะที่ได้ถวาย
ใช
อ๋อ่ค่ะ
ครับที่ได้
ค่ะ
ที่ชาได้แชร์เรื่องราว
โชว์
ค่ะค่ะ ก็เป็น เอเชียนเกมส์ครั้งที่ 13นะคะถ้าทาจะไม่ผิดนะใช่13เป็นการเปิดเอเชียนเกมส์นะแล้วก็ได้ถวายนะคะ ได้ร้องเพลงถวาย ทั้งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะคะแล้วก็สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะก็ ตอนนี้ดูก็ยังเนี่ยสะอึกอยู่เลยเพราะว่ายังหลายทาเชื่อว่าหลายคนรู้สึกเหมือนทานะคะก็เพราะว่าเติบโตมากับพระองค์ท่านนะคะแล้วก็ตัวเราเองก็เกิดมาก็เห็นแม่หลวงแล้วว่าต้องใช้คำนี้นะคะแล้วก็เราก็รู้สึกว่า ใจหายค่ะ
พี่ทาทราบช่วงเช้าเลยไหมคะหรือว่า
ไม่ค่ะทาทราบ
ตอนตีสอง
ใน ใช่ค่ะพอดีทาเสร็จจากทาเส้นเสียงอักเสบแล้วค่ะไปโรงพยาบาลมาแล้วค่ะก็กลับมา แล้วก็กำลังจะทานยานอนแล้วก็ เริ่มโทรศัพท์ดัง
อ่าน ข่าว
ไม่โทรศัพท์ดังถี่มากคือมันมีแบบ notification มีคนมีเพื่อนส่งกันมาแล้วตอนแรกก็ยังแบบจริงหรออะไรอย่างเงี้ยก็ยังใจเย็นอยู่แต่พอสักตอนตีสองตีสามมาเอาละแบบ
ส่งก็
ไม่ไหวแล้ว
พอนึกภาพวันที่วันเอเชียนเกมค่ะพี่ทาวันที่เป็น
โอ้ทันมันทันทีเลยค่ะต้องบอกก่อนว่าอันนั้นคือ moment ที่ นึกถึงท่านทันทีเพราะว่านั่นน่าจะเป็น moment ที่ทาว่าทาประทับใจที่สุดในชีวิตแล้วอะที่ได้
อืม
คือ ทุกพระองค์อยู่ตรงนั้นแล้วเราได้เป็นตัวแทนของประเทศชาติที่ได้ไปร้องในงานที่พิเศษมากๆจริงๆ
อันนี้ก็คือแบบไปหารูปมาเลยใช่ไหมครับพี่ดาเพื่อตั้งใจลง
เดี๋ยวเนี่ยค่ะ
เหมือน
จริงๆทาได้คลิปมาแล้วเดี๋ยวจะลง
มี
อ่า
เป็นคลิปที่น่าจะดูกันได้ยากแต่เพิ่งได้มาเหมือนกันเดี๋ยวรอดูพอดีว่าเมื่อวานนี้ค่ะก็เสร็จงานดึกมากๆเลยแล้ววันนี้ค่ะก็รอมางานนี้
หายาก
ครับ
เห็นว่า
เห็นว่าได้เล่า moment นี้ให้ลูกฟังด้วยใช่ไหมน้อง
ใช่ค่ะใช่ก็คือ เมื่อวานพอทาได้คลิปมาจากแฟนคลับนะคะเพราะว่า มีรุ่นน้องที่อัดไว้ในวันจริงเลย
โอ้
ก็ ส่งมาให้แล้วพอดูปั๊บก็เรกลับจากโรงเรียนปั๊บก็อวดเลย
น้องเรย์
อวดให้ลูกดูเลยบอกว่าเรเพราะว่าเรอ่ะโทรมาหาทาเพราะว่าเขาอยู่กับคุณพ่อเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วเขาก็โทรมาถามบอกว่าคุณแม่ทราบข่าวหรือยังบอกว่าทราบแล้วอะไรเงี้ยก็แล้วก็บอกว่าเคย
ค่ะ
มามีเคยได้ร้องเพลงใช่ไหมบอกว่าเคยลูกกลับมาก็เอาให้ลูกดูเลยแล้วเขาก็บอกว่า I'm so proud of you I'm so แบบภูมิใจในตัวแม่บอกว่าโอ้ยอย่าภูมิใจในตัวแม่เลยเป็นเกียรติของแม่มากกว่าที่แม่ได้รับใช้งาน แต่รับใช้พระองค์ท่าน
พี่ทานอกจากงานเอเชียนเกมแล้วพี่ทาได้มีโอกาสถวายงานรับใช้พระองค์ท่านมีโอกาสได้
สว่าง
มีค่ะมี
เป็นงานอะไรอ่ะ
เป็น
ไม่ขอได้ไหมคะ
อ๋อ
เป็นงานส่วนตัวค่ะ
อ๋อ
แต่ก็เป็นความรู้สึกที่แบบเราพูดถึงทีไรเราก็ยัง
ยังจำได้
จดจำไปตลอด
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะว่าคิดว่าคน ถ้ายุค ก่อนหน้าทากับยุคทาน่าจะเข้าใจมากๆ
ค่ะ
แล้วเราได้บอกเรื่องราวนี้ส่งต่อให้กับน้องเรย์ไหม
น้องเรย์
กับการ
จริงๆแล้วทา บอกลูกเสมอนะคะว่ายังไงก็ตามคือ
ค่ะ
เราต้องเคารพนะคะเราต้องเคารพเพราะว่า หลายหลายอย่างที่เรายืนอยู่บนวันนี้บนพื้นแผ่นดินตรงนี้ ท่านก็สร้างมาให้นะคะท่านก็เมตตา ประชาชนแล้วก็หลายๆอย่าง คือทาวคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคุณพ่อคุณแม่บอกลูกต่อในเรื่องนี้ก็ แล้วลูกเขาจะไปเข้าใจได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทาว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะคะกับการที่เราจะเคารพ นะคะคนที่สำคัญต่อประเทศชาติของเรา
คุณงามความดีของท่านนะครับที่พี่ทาเอาไปใช้กับในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้าง
โหยากจังเลยอะ หมดเลยอะค่ะ คือ ทาว่า เศษเสี้ยวหนึ่งของทายังไม่ทำได้เท่ากับที่ท่านทำให้กับเราเลย
ส่วนตัวเราในฐานะศิลปินอะไรอย่างเงี้ยมี
อะไรนะคะ
ส่วนตัวในฐานะศิลปินมีอะไรอยากจะสืบสานต่ออะไรผลงานของท่านไหมครับ
จะเป็นคนไทยที่ดีที่สุดค่ะ จะเป็นคนไทยที่ดีที่สุดแล้วก็ ค่ะก็ยังจะคงเป็นคนไทยที่ภาคภูมิใจ ที่มี พระเจ้าแผ่นดินแบบนี้
ขออนุญาตปรับเปลี่ยนโหมดตอนนี้สุขภาพพี่ทาเป็นยังไงบ้าง
เรื่องเส้นเสียงเรื่องเส้นเสียง
ดีค่ะ พูดเยอะ นะคะเนี่ยค่ะ มีไปออกงานเยอะร้องเพลงเยอะแล้วก็เป็นงานอลังการเพราะจริงๆแล้วคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาทาก็ต้องร้องกับวงออเคสตราแล้วก็ร้องเพลง Reach for the Star ด้วยนั่นก็แบบ ก็อึกเหมือนกันเพราะอีกวันนึงก็กลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้ร้องแล้วก็แต่เดี๋ยวก็ได้ร้องค่ะแล้วก็ร้องเมื่อได้ร้องก็จะ รำลึกถึงทุกท่านค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับพี่หลังจากไปหาคุณหมอ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นไม่ได้เป็นอะไรรุนแรงนะคะไม่ต้องกลัวทาไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วทุกคนไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะสะพรึงอย่างนี้ให้ดูตลอดเวลา
เราเป็นนักร้องเราใช้เสียงเนี้ยเราต้องแบบดูแลตัวเองหนักขนาด
วิธีดูแล
คือจริงๆแล้วมันก็สำคัญหมดนะคะไม่ว่าจะเรื่องนอนเรื่องกิน แล้วอายุเยอะแล้วในเรื่องแบบกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นปัญหาใหญ่นะเธอจริงๆใช่เพราะว่าเวลาทานอาหารมันก็จะไม่ได้ค่อยได้ตรงเวลาด้วยการทำงานของพวกเราเลยที่ไปอยู่ในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทาว่ามันไม่ได้แบบไม่ได้เป็นอะไรแก้ไขไม่ได้คือจุดนี้เคยผ่านมาไหมจุดนี้เคยผ่านมาแล้วแล้วก็เมื่อกี้ฟังน้องวีพูดบนเวทีกันก็ยังแบบ
อ๋อก็คือหลัก เขา
ใช่น้องก็เป็นเหมือนกันแล้วก็ลงมาก็จับมือกันสองคนแบบพี่เข้าใจไหมใช่บอกน้องแบบพี่เข้าใจมากๆเป็นแบบ
ขาดปะ อ๋อเหรอ
เข้าใจอ่ะ
อ๋อ
ก็เป็นเหมือนกัน
เข้าใจเหมือนกันเข้าใจเหมือนกันแล้วก็แบบ สิ่งที่น้องพูดอ่ะคือแบบอย่างเช่นว่าแบบไม่คิดว่าตัวเองแบบจะได้แบบ
อ๋อ
เธอเมื่อวันศุกร์ฉันหายเลยคือไม่เหลือเลย
ไม่มีเสียงเลย
ไม่เหลือเลยแล้วแบบโอ้โหวงร้องกับวงออเคสตราเนี่ยเข้าใจไหมแล้วไม่มีเหลือเลยแล้วก็แบบ
ตัว
จะยังไงกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โอเคเพราะว่าด้วยการฝึกฝนการปฏิบัติมาหลายๆอย่างเราก็รู้ว่าโอเคต้องพักแหละเพราะว่ามันก็คือเส้นเสียงอักเสบรุนแรงเนาะก็ต้องพักแล้วก็เนี่ยก็ <laughs> ความโทรศัพท์มือถือไม่ดูไม่คุยไม่อะไรกับใครไม่นั่งดูแต่ทีวีแล้วก็ลูกโทรมายังคุยกับลูกน้อยเลยแล้วก็พยายาม control เรื่องเก็บเสียงมากเวลาพูดก็จะต้องพูดแบบว่าคือที่ฉันดูเป็นคนเรียบร้อยอะค่ะวันนี้แต่จริงๆเพราะปกติจะเสียงดังใช่ไหมแต่นี่คือ
เก็บเสียง
เอาจะเก็บ save เสียงว่ะ
save อยู่ save อยู่เพราะว่านางกลัวจะพัง
แต่พี่อาไม่ถึงขั้นผ่าตัดเหมือนวี
อ๋อไม่ค่ะ
หรือว่าต้องถึงขั้นฉีดอะไรประคองไหม
ไม่ ของทาก็คือตามที่คุณหมอแนะนำเลยค่ะค่ะ
หายห่วงได้เนาะ
ค่ะค่ะ
รับงานได้เต็มที่แล้วแม่เนาะ
อะไรนะคะ
เออยังรับงานได้ไหมคะ
รับงานได้เต็มที่ร้องเพลงได้เต็มที่
รับงาน
งานได้ไหม
เลย
ตอนนี้เหรอคะตอนเดี๋ยวขออีกสัก 2-3 วันได้ไหมอะ
แล้ว comeback
เอาเก็บเสียงก่อนเก็บเสียงก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขออีกสัก 2-3 วันขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
เนาะ
ได้